บทที่ 5 จะเป็นการสร้างตัวอักษรประกอบภาพค่ะ ก่อนอื่นให้คลิกไปยังไฟล์แล้วก็ Open ภาพขึ้นมาค่ะ ค่ะได้ภาพที่เราต้องการแล้วให้คลิกไปยังเครื่องมือที่เป็นรูปตัว T ค่ะ แล้วก็มาคลิกอย่างภาพนะคะ พิมพ์ว่านกน้อยค่ะ ค่ะแบบนี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนลักษณะตัวอักษรได้ และขนาดของตัวอักษรได้ค่ะ และสีของตัวอักษร และสามารถจัดให้อยู่กึ่งกลางหรือชิดซ้ายชิดขวาได้นะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ และเรายังสามารถที่จะพิมพ์ตัวอักษรเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะเลื่อนขนาดของตัวอักษรได้ เปลี่ยนตัวอักษรได้ ให้อยู่ตรงกลางให้เปลี่ยนสีของตัวอักษรก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้คลิกไปยังเครื่องมือ Move to เพื่อให้เราสามารถย้ายตัวอักษรวางตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ และเราสามารถที่จะเพิ่มให้ตัวอักษรมีตัวหนามากขึ้นนะคะ ให้ดูทางด้านซ้ายมือค่ะเรื่องเครื่องมือแล้วก็ให้กดตัว FX ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นรูปโชว์ให้มีเงาของตัวอักษรได้ เป็นแบบนี้ค่ะ และเรายังสามารถที่จะไปบีบข้อความให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ให้คลิกบนแท็บเครื่องมือ Option ค่ะ จะมีรูปตัว T อยู่บนนี้ให้คลิกเลือกว่าเราจะต้องการรูปแบบแบบไหนนะคะ ค่ะ เราสามารถปรับให้มีความโค้งงอ ได้ตามที่เราต้องการค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าได้ขนาดตามที่เราต้องการเราให้กดปุ่มโอเคค่ะ แล้วเราก็จะได้ตัวอักษรตามที่เราต้องการ แบบนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นการสร้างตัวอักษรแบบ มีภาพ background นะคะ ให้คลิกไปยังที่เครื่องมือ ที่มีรูปตัว T ตัวที่ 3 ค่ะ แล้วคลิกไปที่ภาพนะคะ ก็จะเกิด มีจุดแต่ภาพจะกลายเป็นสีแดงนะคะ ให้พิมพ์ตัวอักษรตามที่เราต้องการค่ะ แล้วคลิกไปที่เครื่องหมายถูกนะคะ จะได้ตัวอักษรแบบเส้นประหรือแบบ selection ค่ะ เราสามารถย้ายไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับบทที่ 5 การสร้างตัวอักษร บนภาพนะคะ ก็จบ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ